สี่เคล็ดลับหน้าเด็กคาวาอี้แบบสาวญี่ปุ่นปุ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 นสนุกมากเลยมาทำไปพร้อมๆกันเราไม่ต้องเสียค่าโบท็อกประหยัดไปแล้ว แล้วก็ไม่ต้องทำศัลยกรรมท่าแรกเลย แก้ตีนตาตีนตาตีนกาตาตก ยกคิ้ว วีแบบนี้นะ ปึ๊บ แยกตาเสร็จแล้วมองบน ค้างเอาไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่เลิกหน้าผากไม่กั้นลมหายใจเสร็จแล้วหลีตาหลีตา นิ้วเนี่ยล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกล็อกล็อก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเคปะท่าสองแก้มป่องเหมือนเด็ดไอดอล เสร็จแล้วนิ้วชี้นิ้วกลางกดเหมือนพุชเข้าไป ให้เหมือนแก้มจะแตกอ่ะ เพราะฉะนั้นจะรู้สึกถึงความ firm แล้วก็เลือดหมุนเวียนท่านี้เขาบอกแก้มจะไม่ห้อยไม่ย้วยไม่ยานเหมือนแบบ แก้ม firm อ่ะ ท่าที่สามนะ ก็ work มากๆเลย แก้มป่องแบบนี้ เสร็จแล้วขยับไปมาพร้อมกับมองตามเหมือนท่าที่สองแหละ เฮ้สนุกดีไหม ท่าสุดท้ายลดเหนียงสร้าง V shape ดีมากชอบชอบแล้วแถมแก้เมื่อยคอด้วยอ่ะชอบเมื่อยคอบ่อยๆบางทีแบบเล่นมือถืออะไรเงี้ย มือวางไว้แล้วก็ เงยหน้ามองเพดานแล้วก็แลบลิ้นให้ยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้พร้อมกับ เปล่งเสียงว่า อีอียาวๆอีอ่ะ อาอีอ่ะ โอเคปะ อีข้างบ้านมา <laughs> เป็นไงบ้างใครชอบท่าไหนพิมพ์บอกด้วยหรือใครอยากได้เคล็ดลับอันไหนเพิ่มพิมพ์บอกเลยนะบาย